ตามสังหารตอนที่2ใน10 นาทีนั้นเองท่ามกลางความสับสนอลหม่านของพวกกรรมกรเหมืองแร่ซึ่งบางก็กำลังดับไฟบางก็จับกลุ่มมองดูศพกรรมกรหนุ่มทั้ง3ที่ถูกยิงตายด้วยมือลึกลับจี๊ปเล็กคันหนึ่งแล่นปาดมาตามถนนโรยกรวดเปิดไฟหน้ารถสว่างจ้ารถคันนี้เป็นรถส่วนตัวของชลิตเสือดำทำหน้าที่คนขับทัศนีนั่งเคียงคู่เสียงจอกแจ๊กจอแจดังแซดไปหมดนายช่างเหมืองแร่คนหนึ่งถือปืนพกและโดดไปยืนกลางถนนขุนโจรเร่งคันน้ำมันลงไปอีกยังผลให้นายช่างหนุ่มต้องรีบเผ่นเอาตัวรอดจี๊ปเล็กแล่นผ่านไปราวกับลูกธนูทิ้งเหตุการณ์น่าสยดสยองไว้เบื้องหลังเสือดำได้แก้แค้นสมแค้นแล้วณบัดนี้เขากำลังพาเมียรักเขาเดินทางเข้าไปในเมืองเพื่อหลบหนีออกจากภูเก็ต รพินกับทัศนียังไม่สามารถเดินทางออกจากเกาะภูเก็ตได้เพราะไม่มีเรือเมโดยสารข้ามไปกันตังดังนั้นขุนโจรกับเมียรักต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในภูเก็ตโดยเข้าพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งรอคอยเรือเมซึ่งจะมาถึงพรุ่งนี้ ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วภูเก็ตอย่างรวดเร็วว่าผู้จัดการเหมืองถูกฆ่าตายอย่างทารุณกรรมกรอีก4คนถูกยิงตายที่ทำการเหมืองถูกเผาพินาศกรรมกรคนหนึ่งที่ชื่อพินเป็นผู้ก่อวินาศกรรมครั้งนี้หลังจากก่อการสำเร็จก็พาเมียขโมยรถจี๊ปหลบหนีออกจากเหมืองในตอนดึกขณะที่ไฟกำลังไหม้ลุกลามนายช่างของเหมืองแร่คนหนึ่งนำความมาแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบแล้วตำรวจได้แยกย้ายกันสืบหาตัวกรรมกรหนุ่มที่ชื่อพินซึ่งขณะนี้ยังหลบซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดนี้ รพินกับทัศนีต้องซ่อนตัวอยู่แต่ในห้องของโรงแรมตลอดวันขุนโจรรู้ดีว่าตราบใดที่เขายังอยู่ในดินแดนภูเก็ตเขากับทัศนีจะไม่ปลอดภัยเลยความปลอดภัยเขาจะมีได้ก็ต่อเมื่อเรือเมโดยสารได้นำเขากับเมียรักออกจากท่าภูเก็ตแล้ว เย็นวันนั้นในราว 17:30 น.เสือดำกับทัศนีได้ปรากฏตัวขึ้นที่ร้านจำหน่ายอาหารแห่งหนึ่งมันอยู่ห่างโรงแรมไม่เกิน200 เมตรแต่ทั้งสองต้องแยกกันรับประทานอาหารคนละโต๊ะเพื่อไม่ให้ตำรวจระแวงสงสัยเสือดำและทัศนีสั่งอาหารมารับประทานพร้อมกันร้านอาหารที่กล่าวนี้เต็มไปด้วยชนชั้นกรรมกรโต๊ะอาหารเกือบไม่มีที่ว่างเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะสัพยอกหยอกล้อกันดังอยู่ตลอดเวลาเมื่อเหล้าเข้าปากความคึกครื้นก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ชายฉกรรจ์หมู่หนึ่งราว3คนพากันเข้ามาในร้านอาหารนี้ส่งเสียงเออาเอตโลยังไม่ต้องเกรงใจใครคนหนึ่งในจำนวนนั้นเป็นกรรมกรขับรถยนต์และเป็นนักเลงอิทธิพลคนหนึ่ง เขาชื่อดวงใครๆมักเรียกเขาว่าพี่ดวงรูปร่างสูงใหญ่หน้าเหี้ยมอายุประมาณ25ปีเป็นคนหนุ่มนิสัยสันดานกักขระหยาบช้าประพฤติตนเป็นนักเลงหัวไม้มานานแล้วแต่อยู่ในสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดเวลา เฮ้ยไปร้านอื่นเถอะพวกเรา ดวงกล่าวขึ้นกับเพื่อนทั้งสองไม่มีโต๊ะว่างนี่หว่า เจ้าหนุ่มผอมกระหล่องคนหนึ่งเอื้อมมือสะกิดแขนลูกพี่จ้องตาเขม็งดูทัศนีอย่างชื่นชม พี่ดวงนั่งร่วมโต๊ะกับแม่คนนั้นเถอะพี่ ดวงมองตามสายตาลูกน้องเขาแล้วพี่เบิ้มแห่งเกาะภูเก็ตก็ยืนตะลึงไปชั่วขณะที่เขาได้พบหญิงสาวที่สวยที่สุดในสายตา เฮ้ยไม่เลวเว้ยน้องชายไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลยนี่หว่าถ้าจะเพิ่งมาจากกรุงเทพเว้ยหมู่นี้ผู้หญิงนักเที่ยวกรุงเทพระบาดมาภูเก็ตมากหน้าหลายตาข้านึกรักนางคนนี้ซะแล้วเว้ยน่ากลัวจะอยู่ซ่องนางเจิม ลูกน้องของดวงอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นเปรยๆ ฉันคิดว่าเป็นคนดีไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นหรอกพี่ดวง <laughs> ดวงหัวเราะโบกมือ นั่นมันในตาเองมันใช้ไม่ได้ผู้หญิงชาวพระนครที่อาจหาญเดินทางมาลำพังอย่างนี้เชื่อข้าเถอะวะร้อยทั้งร้อยคนดีใครเขาจะกล้ามานั่งกินข้าวคนเดียวอย่างน้อยมันต้องมีเด็กมาด้วยเอาละวะข้าจีบแล้วนะสวยชิบหายเลยพาเถอะวะ ครั้นแล้วเจ้าดวงก็พาลูกน้องทั้งสองเดินตรงไปที่โต๊ะทัศนีซึ่งหล่อนกำลังก้มหน้าก้มตาทำธุระกับอาหารเย็นโดยไม่ได้สนใจกับผู้หนึ่งผู้ใดและไม่ปรารถนาจะได้ยินได้ฟังคำพูดอันหยาบคายของใครต่อใครด้วย ดวงหยุดยืนข้างโต๊ะหล่อนเขายกขาขวาขึ้นวางบนเก้าอี้ตัวหนึ่งทัศนีเงยหน้าขึ้นมองดูหล่อนรู้ได้ทันทีว่าชายผู้นี้เป็นนักเลงอันธพาลเพราะกิริยาท่าทางของดวงบอกให้หล่อนทราบ น้องสาวอนุญาตให้พวกเรานั่งร่วมโต๊ะกับเธอด้วยได้ไหมจ๊ะไม่มีโต๊ะว่างเลย ทัศนีชำเลืองมองดูหน้าขุนโจรเขาพยักหน้ากับหล่อนทัศนีจึงพูดกับดวงอย่างสุภาพ เชิญสิคะเดี๋ยวฉันก็อิ่มแล้วเจ้าดวงสยะยิ้มขอบใจมากน้องสาว แล้วทั้งสามคนต่างก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้คนละตัวดวงตะโกนเรียกเจ๊กในร้านเข้ามาหาสั่งแม่โขง1 ขวดโซดากับแก้มอีก 2-3 อย่างมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาที่เขาต้องดื่มเหล้าใช้เวลาให้หมดไปกับร้านเหล้าวันละหลายชั่วโมงทัศนีไม่ยอมมองหน้าดวงกับพรรคพวกดวงเลยแต่ดวงมองหน้าหล่อนไม่วางตาความงามของทัศนีเป็นภัยแก่หล่อนเองไม่ว่าจะย่างกลายไปทางไหนก็ต้องมีชายสนใจและนึกรักหล่อนในที่สุดเจ้าดวงก็เริ่มแสดงอิทธิพลของเขามันเอื้อมมือขวาไปจับข้อมือทัศนีไว้ น้องสาวเธอเพิ่งมาจากกรุงเทพใช่ไหม ทัศนีมองดูหน้าเจ้าดวงอย่างไม่พอใจ ค่ะถูกแล้วโปรดอย่าล่วงเกินฉันอย่างนี้คุณอาจเข้าใจฉันผิด <laughs> อย่าเหลี่ยมเลยนะน้องสาวไม่มีประโยชน์อะไรหรอกแหมมาทำเป็นพยายามให้ฉันคิดว่าเธอเป็นหงส์ทั้งที่เธอเป็นกาหน้าตาเธอมันบอกอยู่ชัดถ้าเป็นผู้หญิงพันนั้น ทัศนีขบกรามแน่นในตาหล่อนวาวโรดมันเป็นการสบประมาทกันอย่างรุนแรง ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เจ้าดวงยักคิ้วอย่าทำให้คนดีหน่อยเลยนะแม่คุณบอกฉันหน่อยสิต้องการเงินสักเท่าไหร่เดี๋ยวคืนนี้ฉันมาหาเธอเธออยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะทัศนีสลัดมือออกยกหลังมือขวาตบหน้าเจ้าดวงเต็มแรงเสียงดังฉาด แกเลวมากดูถูกฉัน ทัศนีพูดเสียงสั่นใบหน้าหล่อนทะมึงทึงฉันต้องสั่งสอนแกให้รู้สำนึกเสียบ้าง เจ้าดวงยกมือลูบคำแก้มเป็นครั้งแรกที่เขาถูกผู้หญิงตบหน้าดวงเค้นหัวเราะออกมาดังๆพูดลุกขึ้นยืนยกมือชี้หน้าทัศนี ฮ่าฮ่าฮ่ามึงยังไม่รู้จักกูบังอาจตบหน้ากู แล้วดวงก็ปราดเข้ามายกมือรวบผมทัศนีกระชากตัวหล่อนให้ลุกขึ้นการข่มเหงและดูหมิ่นกันเช่นนี้ทำให้ขุนโจรไม่อาจทนนิ่งดูดายอยู่ต่อไปได้เขาพูดลุกขึ้นปราดเข้ามาขัดขวางเจ้าดวง พี่ชายขอทีเถอะอย่ารังแกผู้หญิงเลยนะข่มเหงรังแกผู้หญิงไม่ใช่วิสัยลูกผู้ชายหรอก เจ้าดวงหันขวับมาทางขุนโจร เฮ้ยน้องชายไม่ใช่ธุระแกนี่หว่าออกไปเดี๋ยวจะมาล้มทับตีนเขาออกไป ละพินอมยิ้มมันจะโตเกินไปละมั้งพี่ชาย เจ้าดวงยกเท้าขวาเตะหมายใบหน้าละพินทันทีแต่เสือดำระวังตัวอยู่แล้วยกแขนขึ้นปิดไว้ทันเขาชกตอบด้วยหมัดตรงขวาหมัดตะลุมพุกของเสือดำกระแทกถูกหน้าเจ้าดวงอย่างเต็มรักนักเลงภูเก็ตเซแซดไปปะทะกับโต๊ะอาหารตัวหนึ่งทุกคนที่อยู่ในร้านอาหารต่างผุดลุกขึ้นยืนเจ้าดวงปราดเข้าพันตูกับเสือดำอย่างดุเดือดใครต่อใครพากันแปลกใจไปตามๆกันที่เจ้าหนุ่มแปลกหน้าหาญสู้นักเลงเก่าภูเก็ตสองเสือปะทะกันอย่างตื่นเต้นน่าดูละพินสกัดกั้นด้วยการชกถูกเข้าชายโครงและท้องเจ้าดวงอย่างถนัดใจทำให้เจ้าดวงอ่อนแรงจนสังเกตเห็นได้ถึงแม้กำลังกายดวงจะเหนือกว่าแต่ชั้นเชิงมวยก็เป็นรองเสือดำมากส่วนกำลังใจไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้กันเช่นนี้ไม่ได้ทำให้จอมโจรต้องหนักอกหนักใจอะไรเลยเขาเคยเผชิญความตายมามากต่อมากทัศนียืนมองดูผัวรักของหล่อนด้วยใจระทึกหล่อนเกือบร้องตะโกนหนุนเขาแล้วแต่ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขากับหล่อนเป็นสามีภรรยากันทัศนียิ้มออกมาได้เมื่อแลเห็นพี่เบิ้มแห่งเกาะภูเก็ตถูกหมัดเสือดำล้มหวบลงกับพื้นและหมัดฮุกขวานี้เองที่ทำให้เจ้าดวงหูอื้อในตาพร่าพราวหมดเรี่ยวแรงทันทีเจ้าดวงแข็งใจรวบรวมกำลังลุกขึ้นยืนขบกรามแน่นฝืนหัวเราะเสียงแข็งกร้าวเดินเปะปะมาที่โต๊ะเอื้อมมือหยิบขวดเบียร์ขวดหนึ่งขึ้นมาแล้วยกขึ้นฟาดกับขอบโต๊ะดังเพลงขวดเบียร์แตกกระจายส่วนที่เหลือในมือของดวงแหลมคมน่ากลัว ตายซะเถอะมึงเจ้าดวงคำรามละพินกระชาก US Army ที่เหน็บไว้ใต้เข็มขัดออกมาพอเจ้าดวงวิ่งเข้าหาละพินกระดิกนิ้วเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนทันทีเสียงกระสุน 11 มม.ดังลั่นพร้อมกลุ่มควันที่พุ่งออกจากปากกระบอกกระสุนทะลุอกเจ้าดวงออกทางเบื้องหลังเจ้าดวงสะดุ้งสุดตัวปล่อยขวดเบียร์หลุดจากมือล้มคืนลงกลางห้องท่ามกลางความตระหนกตกใจของผู้ที่แลเห็นเหตุการณ์อันน่าตื่นเต้นขุนโจรเหมือนพยัคฆ์ร้ายที่ยืนหยัดท่ามกลางฝูงกวางสมุนเจ้าดวงไม่มีใครกล้าปะทะกับเขาละพินหมุนตัวไปรอบๆใครไม่รักชีวิตเลียงหน้าเข้ามา เสือดำประกาศกึกก้องพยักหน้ากับเมียรักครั้นแล้วเขาก็พาหล่อนออกไปจากร้านอาหารโดยไม่มีใครกล้าติดตามแม้แต่คนเดียวละพินก่อเรื่องอุกฉกรรจ์ขึ้นอีกแล้ว ข่าวเจ้าดวงถูกยิงตายแพร่ไปทั่วเกาะภูเก็ตในชั่วโมงนั้นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจมาชันสูตรพลิกศพสอบปากคำผู้รู้เห็นเหตุการณ์ในร้านขายอาหารนั้นแล้วตำรวจก็ลงความเห็นว่าผู้ที่สังหารนักเลงภูเก็ตคือนายพินกรรมกรเหมืองแร่ที่ตำรวจกำลังสืบหาตัวอยู่นั่นเอง เขาไม่กล้าพาทัศนีกลับที่พักต้องหลบซ่อนตัวอยู่ตามที่เปี่ยวห่างไกลสายตาประชาชนกระทั่ง 21 นาฬิการพินจึงพาทัศนีกลับโรงแรมแล้วตรงขึ้นห้องนอนเขา เคราะห์ร้ายสิ้นดีทีเดียว ขุนโจรพูดกับเมียเขาเบาๆเรากำลังอยู่ในระหว่างอันตรายแล้วก็มีเรื่องขึ้นอีกไอ้หมอนั่นมันมาหาที่ตายแท้ๆพี่ไม่ได้เจตนาจะฆ่ามันเลยแต่ถ้าพี่ไม่ยิงมันมันคงแทงพี่ตาย ทัศนีหมดความสุขเต็มไปด้วยความประหวั่นพลั่นใจ เกาะภูเก็ตแคบนิดเดียวเราไม่มีทางไปจากเมืองนี้ได้นอกจากเรือโดยสารติ๋วเกรงว่าตำรวจอาจจับพี่ได้ก่อนเราลงเรือ ขุนโจรยิ้มเศร้าๆแต่อย่างไรก็ตามพี่จะไม่ยอมให้ตำรวจจับเป็นอันขาดกระสุนปืนพี่ยังเหลืออยู่อีก7 นัดพี่จะสู้จนกระสุนนัดสุดท้ายเมื่อพี่เอาชีวิตมาทิ้งภูเก็ตมันก็เป็นเรื่องของพรหมลิขิตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ 23 นาฬิกาเศษขณะที่ขุนโจรกับเมียรักกำลังนอนหลับสนิททั้งสองก็ต้องตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูห้องถี่เร็วติดกันหลายครั้งแล้วมีเสียงห้าวๆร้องเรียก ใครอยู่ในห้องเปิดประตู เสือดำผุดลุกขึ้นนั่งหยิบ US Army ใต้หมอนขึ้นมาถือเขามั่นใจอย่างยิ่งว่าผู้ที่บังอาจมาเคาะประตูห้องในยามดึกเช่นนี้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแน่นอนทัศนีอกสั่นขวัญแขวนใบหน้าซีดเผือดเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีก เปิดประตูใครอยู่ในห้องวะบ้านอนขี้เศร้าจริงเว้ย ละพินปลอบใจตนเองให้เข้มแข็งเขากำลังเผชิญกับความคับขันที่หมายถึงการสิ้นสุดชีวิตของเขาคุณโจรก้มลงกระซิบกับทัศนี ไม่ต้องตกใจพี่จะพยายามช่วยตัวเองจนสุดความสามารถร้องถามออกไปว่าใคร ทัศนีมีท่าทางเหมือนจะเป็นลมหล่อนฝืนใจลุกขึ้นนั่งร้องถามด้วยเสียงสั่นเครือ ใคร มีเสียงตอบทันที ตำรวจเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ละพินประคองหล่อนลุกขึ้นพาทัศนีไปยืนแอบมุมห้องแล้วพูดกับหล่อนเบาๆ ติ๋วทำใจดีๆไว้พี่จะยิงกับตำรวจเดี๋ยวนี้ จอมโจรถือ US Army ยืนเตรียมพร้อมอยู่กลางห้องหันปากกระบอกไปที่ประตูแล้วยืนนิ่งเฉย ข้างนอกห้องนายร้อยตำรวจตรีคนหนึ่งกับพลตำรวจในเครื่องแบบอีกหนึ่งคนยืนอยู่หน้าประตูห้องเตรียมพร้อมจะเข้าตรวจค้นห้องนี้เพราะสงสัยว่ากรรมกรผู้ก่อวินาศกรรมเหมืองแร่คือนายพินได้พาภรรยามาพักที่นี่แต่ในทะเบียนโรงแรมมีสามีภรรยาหลายคู่พักแรมอยู่ที่นี่ดังนั้นตำรวจจึงต้องค้นทุกห้องไป แล้วตำรวจตรีกมลแห่งกองตำรวจภูธรยกมือเคาะประตูอีก เปิดประตูไม่เปิดยิงเลยนะอะไรวะเรียกตั้งนานเจ้าหน้าที่มาขอตรวจค้นคนร้ายหน่อยเว้ย ภายในห้องเงียบกริบและตำรวจตรีกมลหันมาทางลูกน้องเขา พังประตูเข้าไปเลยเว้ยเสียเวลากันเชื่อมันอยู่ในห้องนี้แน่ พลตำรวจหนุ่มรับคำสั่งเขาใช้กำลังกายโถมกระแทกประตูเต็มแรงประตูห้องโรงแรมไม่มีความมั่นคงอะไรนักเมื่อถูกกระแทกเป็นครั้งที่3กรข้างในก็หักสะบั้นร่างของพลตำรวจผู้เคราะห์ร้ายเสียหลักวิ่งหัวซุนเข้ามาในห้องเสือดำยก US Army ยิงสวนทันที เหยื่อของเสือดำสะดุ้งสุดตัวล้มฮวบลงกับพื้นสิ้นใจตาย ร้อยตำรวจตรีกมลหยิบรีวอลเวอร์ที่เหน็บไว้ใต้เข็มขัดออกมาแต่ก่อนที่จะยกปืนขึ้นยิงขุนโจรกระสุนปืนของรพินทร์ก็ระเบิดขึ้นก่อนมันเป็นการยิงในระยะเผาขนที่ค่อนข้างจะแม่นยำที่สุดกระสุน 11 มม.ทะลุอกนายตำรวจหนุ่มล้มลงสิ้นชีวิตขุนโจรมีกิริยาเหมือนคนได้รับความเหน็ดเหนื่อยในตาเขาวาวโรดใบหน้าเคร่งขรึมเขาไม่ยอมปล่อยให้เวลาผ่านพ้นไปแม้แต่เพียงวินาทีเดียวเพราะเสียงปืนสองนัดที่ดังขึ้นจะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจยกโขยงกันมาที่นี่ เขาวิ่งมาที่ศพพลตำรวจร่างล่ำสันที่ถูกปืนตรงหัวใจพอดีขุนโจรทรุดตัวลงนั่งปลดทอมสันที่บ่าพลตำรวจขึ้นมายึดไว้หันขวับมาทางเมียรักติ๋วหยิบซองธนบัตรใต้หมอนเร็วไปกับพี่ไปตายเอาดาบหน้าทอมสันกระบอกนี้จะช่วยคุ้มครองชีวิตพี่และติ๋วเป็นอย่างดี ทัศนีลนลานวิ่งมาที่เตียงนอนหยิบซองธนบัตรออกมาให้เขาขุนโจรถือทอมสันกระชับมั่นไว้ในมือเดินนำหน้าพาทัศนีออกจากห้องและไม่ลืมก้มลงเก็บปืนพกนายตำรวจไว้ ก่อนที่เขากับทัศนีจะลงมาถึงชั้นล่างของโรงแรมรพินทร์ก็ได้ยินเสียงเออาของคนหลายคนดังขึ้นข้างล่างมีเสียงฝีเท้าคนวิ่งขึ้นบันไดมาความคับขันบังเกิดขึ้นแก่เขาอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจกองตรวจนั่นเองเสียงปืนพกทำให้ตำรวจกองตรวจสองคนรีบวิ่งมาที่โรงแรมอันเป็นที่เกิดเหตุรพินทร์ตัดสินใจเด็ดขาดเขายกทอมสันขึ้นประทับยิงกราดทันทีเสียงปืนกลมือดังสนั่นหวั่นไหวทำลายความเงียบในยามราตรีประชาชนต่างตระหนกตกใจตื่นกองตรวจทั้งสองหวุดหวิดจะเสียชีวิตด้วยน้ำมือขุนโจรต่างพากันล่าถอยลงจากบันไดและเตรียมพร้อมจะประจันบานเสือร้ายรพินทร์รู้ดีว่าถ้าเขาไม่เสี่ยงโชคตีฝ่าออกไปนาทีนี้เขากับทัศนีไม่มีหวังออกจากโรงแรมนี้ได้เขาส่งรีวอลเวอร์ให้เมียรักติ๋วเราต้องหนีออกจากโรงแรมนี้ให้ได้เสี่ยงชีวิตกันนะจ๊ะถ้าเราพลาดติ๋วกับพี่ตายด้วยกันแต่โชคชะตาของเรายังไม่ถึงคาดเราอาจรอดพ้นไปได้อีกครั้ง ความคับขันทำให้ทัศนีมีกำลังใจเข้มแข็งไม่ผิดอะไรกับชายชาตรีคนหนึ่งหล่อนมองดูปืนพกนายตำรวจหนุ่มที่อยู่ในมือหล่อนแล้วทัศนีก็ยิ้มให้เขา ติ๋วจะตายกับพี่ไปสิคะ ขุนโจรถอนหายใจหนักๆวิ่งนำหน้าพาทัศนีลงตามขั้นบันไดมาทันใดนั้นเองเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงเขาด้วยปืนเล็กยาวกระสุนเฉียดรพินทร์ไปอย่างหวุดหวิดจอมโจรยกทอมสันขึ้นตอบแทนเจ้าพนักงานที่นั่งยิงอยู่ข้างโต๊ะอย่างฉับพลันทอมสันส่งเสียงคำรามขึ้นประกายไฟแลบจากปากกระบอกพลตำรวจผู้กล้าหาญถูกกระสุนปืนของเสือดำล้มฟุบอยู่ข้างโต๊ะนั่นเอง ด้วยการยิงปืนกลอย่างดุเดือดทำให้พลตำรวจอีกสองคนคนหนึ่งมีปืนเล็กยาวอีกคนหนึ่งมีเพียงปืนพกต้องถอยออกจากโรงแรมรพินทร์ไม่ยอมให้เจ้าพนักงานตั้งตัวติดเพราะรู้ว่าตำรวจกำลังเสียขวัญเขากระโจนลงจากขั้นบันไดวิ่งออกมานอกโรงแรมอย่างอาถรรพ์หันมองไปรอบๆแล้วก็นำทอมสันไปยังเจ้าพนักงานอีกสองคนที่หมอบอยู่เบื้องหลังรถยนต์บรรทุกคันหนึ่ง ทอมสันแผดเสียงกึกก้องเจ้าพนักงานที่เหลืออีก2คนหมอบลงกับพื้นถนนไม่สามารถยิงโต้ตอบได้ทัศนีวิ่งตามเขาออกมาคุณโจรพาหล่อนเข้าตอกเล็กๆข้างโรงแรมทั้งสองพากันหลบหนีเอาตัวรอดเจ้าพนักงานตำรวจไล่ติดตามทันทีแต่พอเลี้ยวเข้ามาในตรอกรพินก็หันมายิงอีกหนึ่งชุดยังผลให้ตำรวจต้องล่าถอย ตรอกนี้มืดราวกับเข้าถ้ำมีทางแยกออกหลังตลาดและทางอื่นอีกหลายทางเขากับทัศนีพ้นภัยแล้วไม่ปรากฏมีเจ้าพนักงานติดตามมาอีกเลย เสียงหวูดเรือเมโดยสารระหว่างภูเก็ตกันตังดังกังวานลั่นดวงอาทิตย์กำลังจะลับท้องทะเลหลวงเรือเมโดยสารลำใหญ่แล่นเข้าสู่ท่ากันตังแล้วท้องทะเลเรียบปราศจากคลื่นและลม รพินกับทัศนียืนอยู่ทางกลาบขวาของเรือทอดสายตามองดูพื้นดินที่ใกล้เข้ามาทุกทีทั้งสองปลอดภัยแล้วรพินยอมสละเงิน 1,000 บาทให้พวกลูกเรือลำนี้เขากับทัศนีจึงซุ่มซ่อนตัวมาได้ทั้งที่เจ้าพนักงานตรวจค้นผู้โดยสารอย่างถี่ถ้วนก่อนเรือออกจากท่าภูเก็ต เหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่นะจ๊ะติ๋วเขาพูดกับหล่อนเบาๆนึกว่าภูเก็ตจะเป็นแดนตายเราเสียแล้ว ทัศนียิ้มเศร้าๆติ๋ววอนไหว้พระให้คุ้มครองพี่และติ๋วตลอดเวลาเชียวค่ะรพินขาพี่จะให้คำตอบติ๋วก่อนเรือเทียบท่ากันตังได้ไม่ใช่เหรอคะพี่จะบอกติ๋วได้หรือยังว่าจะหอบหิ้วติ๋วไปไหนอีก คราวนี้ใบหน้ารพินเคร่งขรึมลงทันที เรามีเงินอยู่อีก300 บาทเท่านั้นติ๋วจ๋าความหวังของพี่ที่จะเป็นพลเมืองดีต้องล้มเหลวแล้วแต่พระเป็นเจ้าท่านทรงทราบดีพี่จำเป็นต้องฝ่าฝืนคำสัตย์ปฏิญาณที่ให้ไว้กับพระเพราะเราถูกเขาข่มเหงรังแกกระทั่งพี่อดใจอยู่ไม่ได้พี่จึงต้องแก้แค้นมันอันเป็นเหตุให้พี่ต้องฆ่าคนอีกหลายคนซึ่งหมายถึงเจ้าพนักงานตำรวจด้วยเมื่อพี่เป็นคนดีไม่ได้พี่ก็ต้องเป็นคนชั่วต่อไปติ๋ว ขา เขายกมือขวาลงบนบ่าหล่อน ติ๋วเห็นสมควรไหมถ้าพี่จะพาติ๋วกลับกาญจนบุรีขอให้บอกพี่ด้วยความจริงใจของติ๋วพี่จะกลับไปเป็นโจรเมื่อชาตินี้เอาดีกับเขาไม่ได้ก็จะขอเป็นคนชั่วตลอดไปถ้าติ๋วไม่เห็นพ้องกับแนวความคิดนี้ติ๋วกับพี่อาจต้องแยกทางกันก่อนพี่จะส่งติ๋วกลับบ้านกรุงเทพถ้าเราจะอยู่ร่วมกันอีกก็หมายความว่าติ๋วออกลูกแล้ว ทัศนีบีบมือเขาแน่น ติ๋วยอมตายดีกว่าที่จะตัดช่องน้อยไปหาความสุขอนาคตของเราอยู่ที่รพินค่ะพี่จะคิดอะไรก็ตามใจติ๋วจะติดตามไปปรนนิบัติรับใช้พี่เสมอรพินขาชีวิตติ๋วขาดพี่ไม่ได้หรอกค่ะรู้บ้างสิคะว่าติ๋วรักพี่ราวกับดวงใจ ถ้าไม่เกรงผู้โดยสารอื่นแล้วรพินคงจูบรับขวัญหล่อนให้ชื่นใจ ยอดรักติ๋วเป็นทั้งเมียและแม่ของพี่ถ้าเช่นนั้นเราจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปชั่วชีวิตดับติ๋วจ๋ากลับกาญจนบุรีกับพี่เถิดที่นั่นเราไม่ว้าเหวเปล่าเปลี่ยวใจอย่างนี้สมุนพี่ยังมีอีกมากมายหรือจะไปอยู่สุพรรณบุรีก็ได้ หล่อนยิ้มให้เขาแล้วแต่พี่เถอะค่ะติ๋วเป็นช้างเท้าหลัง คุณโจรไม่ได้พูดอะไรอีกเขาพาหล่อนเดินไปทางท้ายเรือเพื่อพบปะกับพวกลูกเรือที่ช่วยเหลือเขาให้เขาแอบซ่อนมาในห้องพักพวกกะลาสีกระทั่งเรือพ้นจากท่าภูเก็ต